ค้างค่างวด1งวดอยากรีไฟแนนซ์ใหม่ทำได้ไหมคะ ตอบคำถามนี้กันค่ะ กรณีที่เราค้างค่างวดนะคะ และสนใจรีไฟแนนซ์นะคะ ค้างค่างวดสำหรับไฟแนนซ์เราทำได้นะคะ ค้างกี่งวดก็รับค่ะ ค้างเกิน1งวดก็รับนะคะ ขอเพียงนะคะ รถยังอยู่กับผู้เช่าซื้อนะคะ และเข้าเงื่อนไขของเราดังต่อไปนี้นะคะ ต้องเข้าเงื่อนไขนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ใช่รถทุกคันที่ค้างค่างวดเราจะทำได้นะคะ ค้างค่างวดแต่ต้องเข้าเงื่อนไขของเราด้วยค่ะ 1 กระบะรับปี 07 ขึ้นไป เก๋งรับปี 2013 ขึ้นไปค่ะ 2 นะคะ ผ่อนรถเกิน 4 ปีนะคะ ผ่อนเกินครึ่งทางของสัญญานะคะ ผ่อน4ก็5 ปี ยอดจัดรถสูงกว่ายอดปิดบัญชีถึงจะทำได้นะคะ พักอาศัยอยู่ในเขตทะเบียนบ้านที่เรารับนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านภาคอีสาน ภาคตะวันออกทุกจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ท่านใดสนใจนะคะรีไฟแนนซ์ไม่ตรวจเครดิต ไม่ส่งเครดิตบูโรนะคะ สามารถส่งรูปรถพร้อมสำเนารถเช็คยอด